มีที่ไป
สวัสดีค่ะ
คืนมาหาอาย
สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ช่องป้าบัวก็สู่ช่องป้าบัวกกอกนะคะ
ใต้ร่ม ของกว้า
วันนี้ป้าบัวพามาดูกระต่ายนะคะ
ง ยืนเดียวได้ภายใต้แสงเดื
เป็นอาชีพเสริมเนาะนะคะ
อน
กระต่ายกำลังนอนหลับอยู่นะคะเสียงดัง
ลมหนาวมาเยือน ดาวเคลื่อนเดือนคล้อย
ฟังเพลงด้วย
น้ำตาย้อยยาว
เปิดเพลงให้ฟังด้วย
เขาคงไม่มากอดลมห่มฟ้าตื่นตาแสงดาว
ตัวนี้กำลังหลับนะคะ ตัวที่สอง
นั่งตรงใต้ร่มทองกวาว เห็นเดือนเคียงดาว
เดี๋ยวเราก็สัมภาษณ์เจ้าของเนาะ
ราวรานดวง
มาจากมาเลเซียเลยนะคะนี่
แด
มีแต่สวยๆนะคะ
ง
ทั้งหมดมีจักตัวนะ
ตัว
โอ้สิบกว่าตัวนะคะ สวยมากเลยนะคะ FC ใครที่ท่านไหนสนใจนะคะ <laughs> ติดต่อ ขายส่งระบนี่ไอ้นะ
ฮะเพิ่ง
เขาขายจริงเลย
เพิ่งเพิ่งก็ว่าไอ้นั่นไม่ไหม
อืมงามเนาะ
ยังบ่ทันได้ออกลูก
บอสงามแท้
นี่ละได้ ออกลูกออกนั่นแล้วก็
นี่นะคะ
กำลังเฮ็ดกรงให้อยู่
สวยงามมากเลย มีแต่ตัวสวยๆนะคะ
ตายเพิ่งมาได้
กระต่าย
สิบ
เพื่อนพันธุ์อีหยังก็จะนี่
นิวซีแลนด์ไว้
นิวซีแลนด์นะคะ พันธุ์นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ไว้
นิวซีแลนด์ White นะคะ มาจากมาเลเซียเอ้ามีหยังเกาะมาเลบ่
มัดเอ่อจากก้องภพฟาร์ม
ช่องช่องหยัง
ก้องภพฟาร์ม
กล้องโคกฟาร์มนะ
อยู่จังหวัดชัยนาท
อยู่ชัยนาทนะคะ
เป็นเครือข่ายของก้องภพฟาร์มเป็นเป็นเป็นสมาชิก
อ๋อค่ะ
ที่รักที่รัก
ตัวหนึ่งนี่เอ่อประมาณตัวเจ้าบาทค่ะถ้าว่า
ตัวละสองพันหาคือชุดใหญ่ค่ะ
ตัว จุดใหญ่สองพันหาเนาะค่ะเนาะ
แมน
นะคะเผื่อ FC ท่านไหนสนใจนะคะแต่แต่เขาต้องออกลูกก่อนนะคะใครที่ท่านไหนอยากเอ่อเอาไปเลี้ยงนะคะ
อันนี้
ก็ติดต่อมาเนาะตัวละสองพันห้านะคะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ แต่น่ารักนะคะ สวย ตาออกสีแดงแดง
ได้เนี่ย
เพิ่นกินหัวอาหารนี่ยังค่ะนี่
หัวอาหารกระต่าย
หัวอาหารกระต่าย
รับเอ่อหญ้าแพงโกลาแห้ง
ยาแพงโกล่านะคะ นี่เนาะ
แพงโกลา
ยาแพงโกล่าแพงโกล่าบ่
แม่น
อืมยาแพงโกล่ายาแพงโกล่า
หญ้าสดก็กิน
ยาสดก็กินนะคะ
กลัวคนรัก
สมบูรณ์นะคะ
เจ้าจะเปลี่ยนไป หากฟังเพลงนี้เมื่อใด อย่าเปลี่ยน
เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะคะ อารมณ์ดี
เทียม
อืม
เดี๋ยวเขาจะ
จ้ะ
คลอด แต่เขาคลอดแล้วมันจะรอดออก
จ้ะ
ฝากคำว่ารักรักรักมากับสายลม ให้เอว
ตัวใหญ่มาก
ยังนึกยังคิดถึง
สวย ตัวละสองพันห้า สี่ตัวก็หมื่น
สิบตัวสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าสิบตัวสองหมื่นห้านะคะ
ต้องจากต้องพรากมาไกลแสนไกล ด้วยจำใจเพราะจนขัดส นสตางค์ต้องดิ้นรนคนควายไปทุกทุกทาง ต้องเก็บต้องออมเพื่อนาง เพื่อรักที่เรารอคอยคอยพี่หน่อย คอยหน่อยเถอะแม่ตาหวานทรมานเพียงใดจะได้ท้อถอย ฟังเพลงนี้ส่งใจมา
ตัวยาวดีเนาะ
ไม่นานวันที่รอคอย
สมบูรณ์ดี
จะกลับมาหาใจคน
เลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
เลี้ยงง่ายอยู่
อืมเลี้ยงง่าย
ก็บ่ได้มีหยังมากมาย
อืม
ก็ให้อาหาร
จ้า
ตอนเช้าก็มาดูอาหาร
ฟาร์ม
ดูหญ้า
จ้า
อีกฟาร์มหนึ่งอยู่นี่มาพร้อมกัน
อืม จ้า
ว่ารัก
นี่นะคะคือ
รักรักมากับ
อะไรไออาชีพเสริมเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
แม่น
อาชีพเสริมเนาะค่ะเนาะ
นึกยัง
ก็คือมันเฮ็ด
พี่
มันเฮ็ดควบคู่ไปกับการที่ว่าเราเลี้ยงวัวก็ได้
จ้า
เฮ็ดไร่ก็ได้
จ้า
นี้ชาติไหน
คือกระต่ายมันบ่ได้เป็นงานที่ยุ่งยาก
เป็น อ่าค่ะ
ช่วงเช้าเราคือมาให้อาหารให้หญ้าแล้วก็แล้วเลย
ค่ะ
ด้วย
ถ้ามันบ่เบิดก็บ่เป็นหยัง
จ้า
จนขัดสน
ยังไงเนาะ
แม่นหญ้าเราหญ้าเราก็โยนใส่รางจั่งซี้ไว้นี่
นี่คือเป็นอาชีพเสริมนะคะเนาะ
ควายไปทุก
ค่ะ
เป็นรางหญ้าไว้อยู่แล้ว
จ้านี่นะคะ ถ้า FC ท่านไหนสนใจนะคะ
ที่เรารอ
เขาคลอดลูกแล้วนะคะ ถ้า FC ท่านไหนสนใจอยากสั่งจองได้เนาะได้แม่นบ่
ได้ได้
จ้าเนาะนี่นะคะ ถ้าอยากเอาไปเลี้ยงนะคะ ติดต่อได้นะคะ
เพียงใดจะได้
ผ่านช่องป้าบัวก็ได้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ
ส่งใจมา
แต่ต้องให้เขาคลอดก่อนนะคะ
ไม่นานวันที่รอคอย
เอาเขาให้เขามีลูกมีอะไรก่อนเนาะนะคะ ตอนนี้
นาน
เพิ่งเอามาขยายพันธุ์นะคะ
จะกลับมา
ถ้า FC ท่านไหน
เป็นกระต่ายเนื้อเด้อค่ะ
ฮะ
เป็นกระต่ายเนื้อบ่แม่นกระต่ายเลี้ยงสวยงามเดะหมู่นี้เป็นกระต่ายเนื้อ
อืมเป็นกระต่ายเนื้อนะคะ เป็นกระต่ายเนื้อนะคะ
มันจะตายนะ
อ่ากระต่ายเนื้อสวยนะคะเลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย นี่เหมาะสำหรับเป็นอาชีพเอ่ออาชีพเสริมนะคะ เราจะทำไร่ทำสวนทำอะไรก็ได้หมดนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรกับเขาเลยเนาะนะคะอืมนี่นะคะป้าบัวก็พามาชมมาถ่ายดูกระต่ายนะคะ วันนี้เนาะป้าบัวก็ขอขอบคุณคุณนายยังก็ค่ะ
ชื่อค่ะ
นากรมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เนาะนะคะป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ